คุณว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าเราไม่โกรธอีกต่อไป คุณรู้ไหมว่าความโกรธทำให้เราเจ็บปวด เพราะว่าสารที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายจะหลั่งออกมาเวลาที่เราโกรธ ในจำนวนกิเลสที่เห็นโทษได้ชัดเจนที่สุดคือความโกรธ เพราะเวลาที่เราโกรธเราจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาโกรธเราจะพูดคำร้ายๆออกไปโดยไม่คิด และคำพูดพวกนั้นมันก็ทำร้ายคนที่เรารักและรักเราด้วย หลายคนต้องกลับมานั่งเสียใจกับการกระทำของตัวเองที่ทำลงไปเพราะความโกรธ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะทำให้เราไม่โกรธอีกต่อไป หนังสือเล่มนี้เขียนโดยพระริวโนะสุเกะโคอิเกะ เพราะแต่ก่อนผู้เขียนเป็นคนหงุดหงิดง่าย แม้เพียงเรื่องเล็กน้อยก็เลือดขึ้นหน้าได้ทันที ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้เขียนเรียนรู้ภัยความโกรธ จากประสบการณ์ตัวเองแล้วนำมาเขียนเป็นหนังสือเล่มนี้ครับ สาเหตุของความโกรธคือความรู้สึกไม่พอใจ ลองฟังเรื่องนี้ดูครับ คู่รักไปฉลองวันเกิดให้ฝ่ายหญิง เมื่อเลือกของขวัญวันเกิดได้แล้ว เธอก็เอามาให้แฟนดู แต่แฟนเธอกลับบอกว่าแพงจัง ความไม่พอใจเกิดขึ้นเพราะเธอคิดว่าแฟนของเธอตระหนี่ครับ แฟนของเธอยังชี้ไปที่ชุดที่ถูกกว่าแล้วพูดว่า ตัวนี้เหมาะกับเธอมากกว่า เธอเริ่มไม่พอใจมากขึ้น แล้วพูดว่า อาจจะใช่นะ แต่ว่าผิวสัมผัสของตัวเมื่อกี้ดีกว่าเยอะเลย เมื่อแฟนเธอเห็นสีหน้าบึ้งตึงของเธอก็คิดในใจว่า จะซื้อของขวัญให้ยังจะเอาแต่ใจอีก เมื่อพลังความโกรธเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย ความรู้สึกดีๆก็จะหายไปครับ แทนที่จะมีความสุขที่ได้มาฉลองวันเกิดกัน แต่เมื่อความโกรธเกิดขึ้นก็ไม่หลงเหลือสิ่งดีๆในวันนั้นเลย ทุกคนครับ ลองมาเปลี่ยนเรื่องราวนี้ในสมองของคุณดูครับ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนนี้ ถ้าคุณเข้าใจได้ว่าแฟนของคุณตั้งใจจะฉลองวันเกิดให้ ตั้งใจที่จะซื้อของขวัญให้ ตั้งใจที่จะพาคุณไปกินข้าวที่แสนโรแมนติก ความคิดของคุณจะเปลี่ยนไปครับ เมื่อคุณเห็นสีหน้าของแฟนคุณ ความไม่พอใจของคุณจะหายไป เปลี่ยนเป็นสงสารแฟนและเห็นใจแทน ที่เห็นสีหน้ากังวลของเขากับชุดอันแสนแพงของคุณ หากคุณคิดแบบนี้ พลังงานความโกรธจะหายไป คุณก็จะไม่เสียใจที่แฟนไม่ได้ซื้อของแพงให้ และคุณจะรู้สึกดีในความตรงไปตรงมาของเขาแทน เพียงเท่านี้ความสุขในการฉลองวันเกิดก็จะกลับมาครับ ทีนี้เรามาดูวิธีลดความโกรธกัน ทุกคนครับ มันเป็นสิ่งที่ทำได้และทำง่ายมาก แค่ทุกครั้งที่คุณรู้สึกไม่พอใจให้คุณท่องคาถาแห่งความเมตตาครับ ขอให้คนคนนี้มีความสุขความสุขเถิด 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 ท่องซ้ำๆนะครับ ท่องไปเรื่อยๆ ท่องเพื่อให้จิตใจเราไม่มีที่ว่างคิดเรื่องอื่น ตอนแรกๆเราอาจจะคิดว่าเราจะขอให้คนที่ทำเรื่องแย่ๆกับเรามีความสุขได้ยังไง แต่ถ้าเราได้ท่องไปเรื่อยๆไม่ยอมหยุด ความคิดฟุ้งซ่านและความไม่พอใจจะถูกกดไว้ครับ แล้วจิตที่สงบเยือกเย็นจะเข้ามาแทน ทุกคนครับ ขอย้ำนะครับ ขอย้ำว่าต้องท่องอย่างต่อเนื่องแบบไม่เหลือที่ว่างให้ความคิดอื่นเข้ามาได้เลย เมื่อจิตเราถูกเติมเต็มด้วยความเมตตา เราจะรู้สึกผ่อนคลายครับ ความโกรธและความไม่พอใจจะค่อยๆหายไป ลองเอาไปทำดูนะครับ ยิ่งเวลาที่โดนขับรถปาดหน้า มันใช้ได้ดีเลยทีเดียว ทุกคนครับ จริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาดีๆมากมายเลย แต่ผู้จัดเลือกหยิบยกมาเฉพาะประเด็นที่ชอบเท่านั้น และนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนครับ การรับมือความรู้สึกที่รับมือยากด้วยไอคิโคในใจ ผู้เขียนบอกว่าเป็นการทำสมาธิแบบเซน หัวใจสำคัญของการทำสมาธิแบบเซนคือ การไม่ตั้งตนเป็นศัตรูกับอารมณ์ที่ผุดขึ้นมา เมื่อมีอารมณ์ผุดขึ้นมาให้สัมผัสกับอารมณ์และความรู้สึกนั้นด้วยจิตที่สงบนิ่ง ไม่ปฏิเสธ ไม่สั่นไหว และไม่บีบบังคับ จะว่าไปมันก็เหมือนกับการปฏิบัติวิปัสสนาของศาสนาพุทธเราเลยครับ ที่ผู้จัดเคยเข้าปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อวัดมเหยง ซึ่งสามารถนำมาใช้ได้จริงครับ วิปัสสนาคือการมีสติระลึกรู้ ทุกคนลองไปทำดูนะครับ ฝึกรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไร กำลังยืน กำลังเดิน กำลังนั่ง หรือกำลังนอน ฝึกรู้ใจว่ากำลังมีความสุขหรือมีความทุกข์ สบายใจหรือไม่สบายใจ ทุกคนอย่าคิดว่ามันง่ายนะ เพราะการรู้ตัวแป๊บๆมันทำได้ แต่ถ้าเราอยากทำให้ได้ผลเราต้องรู้อยู่บ่อยๆ ถ้ารู้ได้ตลอดเวลายิ่งดีครับ วิธีที่ใช้แล้วได้ผลมากคือการหายใจลึกๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเผลอไม่มีสติ ให้เราเรียกสติกลับมาด้วยการสูดลมหายใจลึกๆ และก็ต้องรู้ตัวด้วยว่ากำลังสูดลมหายใจลึกๆอยู่ แล้วค่อยไปต่อ รู้ต่อไป รู้อยู่บ่อยๆ รู้อยู่เนืองๆ แต่รู้แล้วไม่ทำอะไรต่อนะ แค่รู้แล้วก็ปล่อย รู้แล้วก็วาง ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆ เราทำอะไรเราจะรู้ตัวมากขึ้น มันช่วยได้จริงๆ โดยเฉพาะกับคนที่ชอบทำจานแตก คนที่ชอบลื่นล้ม ส่วนมากคือใจลอยไม่มีสติทั้งนั้นแหละครับ แต่ถ้าเราฝึกระลึกรู้แบบนี้ มันจะทำให้เราเป็นคนมีสติ และควบคุมตัวเองได้ มันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ใครสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ หนังสือไม่โกรธอีกต่อไปเป็นของสำนักพิมพ์อมรินทร์ครับ หากใครอยากอ่านแบบเต็มเล่มสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ เพราะผู้จัดเองก็สั่งทางออนไลน์เหมือนกันครับ ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับ และถ้าคุณชอบวิธีการนำเสนอแบบนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ สัญญาว่าจะหาสิ่งดีๆมาให้ทุกคนแน่นอนครับ